แอฟทักษอรโพสต์เองข่าวดีที่ทุกคนรอคอยฤกษ์ออนแอร์ละครคู่นนกุลเรียกได้ว่าตั้งแต่เปิดตัวก็ดูหวานหยดย้อยสุดๆสำหรับแอฟทักษอรและนนกุลชานนท์ที่ตอนนี้แอฟได้ควงนนกุลไปเจอเพื่อนๆมากขึ้นต่อมานนกุลก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าเตรียมพาแอฟไปอยู่ในโลกของผมบ้าง ล่าสุดแอฟทักษอรและนนชานนท์นนกุลเตรียมมาแจกความฟินจิกหมอนให้แฟนๆแล้ว กับผลงานซีรีส์จีนเรื่อง ดัง Find Yourself สองพันยี่สิบ รักแรกของสาวใหญ่ที่ถูกสร้างในเวอร์ชั่นไทยที่ชื่อไทยว่าหารักด้วยใจเธอ Find Yourself โดยผู้จัดเขตฐานทัพโดยแอปทักษอรได้โพสต์ข่าวดีพร้อมฤกษ์งามยามดีที่ทุกคนรอคอย โดยได้ระบุข้อความว่าพี่ขอล็อกคิวคืน สิบแปด ธันวานี้นะคะน้องเชนจากพี่หญิง หารักด้วยใจเธอ Find Yourself ทุกวันจันทร์อังคารเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า และเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีทางวิว เริ่มตอนแรกวันที่ สิบแปด ธันวาคมนี้ และออกอากาศพร้อมกันในประเทศจีน รับชมบนแพลตฟอร์มจีนได้ที่ Tencent Video และ Youku.